ข้ามกลับมา หมาเป่าอีก10 5 3 5โอ้โหไม่ต้องตกใจเหมือนกันทุกคนนะหลมแรง
โอ้โห
หลมแรง สี่ตั้ง ใหญ่กว่าไป15อย่าทอดอย่าทอด ยุงนะบอกไว้ก่อนอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ผ่าน995นี่สลบเลยนะครับ สองตั้ง แปลกันไปในเชื้อ พับเพียบ16 นาทีผ่าน535สบายนะเชียว600ได้650เยี่ยม15แต้ม550เอาละไหลเป็นเจี๊ยบหมาบวง หมาเปล่าต้องคู่นี้ผู้ชม
สวัสดีคุณอดิศักดิ์นะคะ
สวยละ
ตอนนี้คะแนน
แปลกันไป10ค่อยๆ
550 คะแนน
สบายเชียวเว้ย1,100ไม่น่ายากข้างบวง
สวัสดีนะคะ
แถบ
ผู้ชมทั้ง 200กว่าคนนะคะ
3 มา ไก่แล้ว
200กว่าท่านนะคะสวัสดีค่ะ
16 นาทีครึ่ง หมาเปล่าไปบวงผู้ชมตะเข้า15แบบนี้
อันนี้เป็นประเภทขอไข่นะคะทีมศิษย์ประภากะโลนะคะ
15 แปลกันไป 4อย่าหยุดอย่าหยุด
หรือว่าศิษย์วัดบางแก้ว
มะนาวโดดยากนะปอสนามนี้นะลูกหลักๆไปก่อนอย่าต่อชุดนี้ผู้ชม ขจัด ไหลโจ๊ะ อืดค่อยๆแผ่กันไป10พับเพียบพวงมือ
สวัสดีค่ะ คุณสุพล
อย่าทอดไว้อย่าทิ้วไว้
นันทสำริดนะคะ
ทิ้วอย่าทอดไว้ โค้งโอ้โหเว้ยเกิดอะไรขึ้น หยุดไป1 นาที ข้างห่วง ศีรษะ10 คะแนนปอกก๊อกเต็มครั้งสุดท้าย
หยุดไม่ถึง7 นาทีหรอก
17 นาทีเศษคงไม่หยุดถึง7 นาทีนะเสวีนะ7 นาทีเดี๋ยวคนดูในไลฟ์เขาบอกว่ามันชนะเร็วไป ช้าไว้
เลยรอก่อน
ข้ามก็ไปอีก ไหล ค่อยๆใจเย็นเสวีเข้ามาอีกโค้งโอ้โหเยี่ยม เอาละตั้ง โค้
สวัสดีค่ะ คุณประธานฟาร์มนะคะ
งโอ้โห สุดยอดสุดยอด
สวัสดีค่ะเสนันสวัสดีพี่ฝนนะคะ
ผมได้หมายเลข 5ปลัดพรชัยอำเภอนครชัยศรีโพธิ์ทองหน้า
FC จากพัทลุงนะคะ
หมาบวก
สวัสดีค่ะ
มือ
สวัสดีคุณ
เอาละตั้ง
จรินใจซื่อนะคะ
ค่อยๆค่อยๆ คุณเคยกับสถานที่แถวๆนี้ดีผู้ชมเบอร์5 เยี่ยม
FC จากสุราษฎร์ธานีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สุวัสดิ์ก่อสร้าง
แปลกันไป
พรุ่งนี้เชียร์นครปฐมนะ
ไก่นะไก่นะ
ขอให้ได้ชิง
พงนี้สุวัสดิ์
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
วัดภู
ขอบพระคุณค่ะ
ได้แต้ม วงนี้ชุดใหญ่โอ้โหของหลัง20เป็นไงพี่ชาเป็นไงไม่ชัดแจ๋วเลยผู้ชม
มันเป็นประเภทขอเวท
600แต้ม
พื้นบ้านนะคะ
โค้งหลัง ตายแล้วเซวิจัด
ไม่ใช่ขอกรุงเทพค่ะ
แหวกลอยไว้ เนี่ยไม่รอดผู้ชม
อันนี้เป็นประเภทขอเวทพื้นบ้านนะคะ
ชักบวงโอ้โหลูกนี้ เอาละตั้ง
มือใหม่ก็คือมือใหม่จริงๆ 600-700
600 แต้ม อย่าตกรอบนะผมบอกเลยชุดนี้น่าดูผู้ชม
แต่อันนี้เวทขอพื้นบ้าน
เอาละตั้ง
ก็คือ
ไหล
แต้มเขาจะเยอะกว่าเวทมือใหม่เลยเราจัดตะกร้อให้สูสีกันนะคะ
995 อย่าทอดอย่าทอด แต่เสวี คำที่สอง
ไม่เอาค้าหมดเลยแล้วแบบตะกร้อมันขี่กัน
ได้แต้ม มาแล้วครับ 18 นาที เสร็จ
สวัสดีนะคะม้าเหล็กการไฟฟ้านะเอ้ยการไฟฟ้าการรถไฟนะคะ
โค้งเอาละ 65 น่าจะมีผู้ชม 65นะ แต่กับไปเสวีโค้งประทนชัย
สวัสดีนะคะคุณโชคเทพชุมนะคะ FC จากพัทลุงนะคะ
แต่กับไปสอง ได้ช่วยกันนะ วันนี้เข้ารอบไปก่อนฝันและกำลังใจ ศิษย์อาจารย์พรประภากโลวัดบางแก้ว
สวัสดีค่ะเด็กวัดเข้าโก้นบาทนะคะ
วันนี้ปะทะ นี่แหละครับหลวงพ่อกำไลวัดโคกขมเหมาโอ้โหวันนี้ส่งกันนะใช้ศิษย์หลวงพ่อทั้งคู่เลยผู้ชม
โอ้โห มีอาชีพ
ลาย โชะ
อ๋อมีอาชีพแชร์กันให้ถึง 1,000 คน
เอาแล้ววะ ขึ้นชื่อในเรื่องวัตถุมงคลทั้งสองวัด
ผมให้แอดมิน 500 โอ้โห
หลวงพ่อกำไลเจิมหน้าทองนี่ก็โอ้โห
ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ประธานฟาร์มแต่ คงไม่ถึงอะค่ะพี่
พุทธคุณไม่ต้องพูด
สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
วัดบางแก้วนี่เบี้ยแก้
ที่มาเป็นกำลังใจให้แอดมินตลอดนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วผู้ชม ศิษย์อาจารย์เจืออดแดกครับลูกนี้
โอ้ยห ลุดโหด
ทะลุทะลวงแต่ปอแรงไปปอ
มาสิไปออก
ข้างบวงครับ 15แต้ม
สวัสดีค่ะพี่วิทยานะคะนาคใหม่นะคะ
หมอเชียว ได้แต้ม 625 625 ข้างบวง
แค่นี้แอดมินก็ขอบพระคุณมากแล้วค่ะเป็น
ได้ไว้จิ๋วไว้
กำลังใจดีๆนะคะ
ใกล้จะ 20 แล้วใกล้จะ
ในการไลฟ์สดนะคะ
20ไหลวิชา อย่าทอดอย่าทอด ไหลโจ๊ะ หมาบวงมือโค้งลอยไว้โค้งสองลูกใครก็ได้ขอสองใบ หมาบวงเอ้ยขอหน่อยขอหน่อยอย่าหยุดจิตใจ แบบนี้ได้แต่ แบบนี้ได้แต่ ขณะนี้ครับ
ใช่ค่ะเป็นเวทพื้น
เวลาทำการแข่งขันของทีม
ขอพื้นบ้านค่ะ
บางแก้วสิทธิ์ประภากโลนะครับ
เมื่อกี้พี่พิษณุรักษ์เขาน่าจะอยู่กรุงเทพอะค่ะ
ทำการแข่งขันรอบคัดเลือกประเภทขอไข่ผ่านไปแล้ว
ถ้ากรุงเทพขอเขาก็คือขอหลีก
20 นาทีผ่าน
แต่บ้านเราเตะตะกร้อให้ตะกร้อพื้นบ้านได้เล่นกันค่ะ
ทำคะแนนได้ 640 คะแนน ยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณ19นาทีเศษ
น้องพลอยสวัสดีค่ะ
ตบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับผู้ชม
คุณนุกน้ำนวลสวัสดีค่ะ
ไหลเต้นเบอร์ 2สาธิกิจทรัพย์มั่นคง
คุณจำวัดละมุดสวัสดีค่ะ
ได้แต้ม ยาวไป
ถึงช่วยกัน
หมาบวงฝาลอยไว้ฟ้าเตะให้โดน
แชร์ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
หาบวงไว้เตะให้โดนบวง
โก พี่ประธานฟาร์มเขาบอกว่า ถ้าคนอันนี้เขาบอกว่าช่วยกันแชร์ถ้าถึงอันนี้1,000แชร์หรือคนดู1,000คนจะให้แอดมิน500
เอาละเร็วเร็วเร็วของใครนะ
พี่ประธานฟาร์ม
ประธานฟาร์ม
จากน่าจะพัทลุง
โอ้โหเฮ้ยเอาละช้าไว้
ถ้าช่วยกันแชร์ถึง1,000แชร์เดี๋ยวให้
ช่วยกันแชร์ถึง1,000แชร์นะจะให้แอดมินเท่าไหร่นะ
500
500แล้วตอนนี้ได้กี่คนละ
มัน200 กว่า
15 15 คนละ
<laughs>
มาปาปอเนี่ยเสรีลมแรงเตะลูกข้างล่างก่อนตัดลมอยู่นะพี่ทศนะไม่ต้องให้บอกนะเพราะว่าหูไม่ได้หนวกหมาเปล่า
สวัสดีค่ะ คุณพรพันธ์อบอบนะคะ อ้นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพจตะกร้อศิลวราพรนะคะ
สองลูกตัดลม เฮ้ยค่อยๆประคองประคอง ประคองฟ้าประคอง
สวัสดีค่ะคุณสมบัตินะคะ
นั่นแหละชิวเดี๋ยวก็นิ่ง เดี๋ยวก็นิ่งอย่าไปบ้าตามลมอย่างเดียวเดี๋ยวยุ่ง มันไม่มีตลอดหรอกมันมาเป็นช่วงๆเอ้า ข้างบวง
มือใหม่บางยาแพรกเข้ารอบแล้วค่ะ
แบบนี้เสรีแบบนี้ถูกต้อง
มือใหม่เทศบาลบางยาแพรกเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ
แต่ถ้าไปบ้ากับมันแล้วจบ 690ข้างบวงมือ
แต่อันดับยังไม่รู้นะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 3ค่ะ
เอาละสี่ตั้ง ข้างห่วง ชิวมา
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือมือใหม่อีกหนึ่งคณะ
จับเร็วเร็ว18รอบสุดท้าย
แชร์แล้วนะขอบคุณค่ะ
18 รอบเต็มๆเอาช่วยกันแชร์ครับ
ขอบคุณค่ะ โคมแมลงครับโตเกียวนะคะ
โอ้โห ประธานฟาร์มครับถ้าแชร์ถึง 1,000 นะขอสัก100ก็ได้ไหม100ไหวไหม เอาแชร์ละบาทก็พอ เอาละปอไม้แล้ว
โอ้ยพายุเลย
โอ้ย มาละวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดบางแก้วงัดออกมาท่องได้เลยตอนนี้เอามาสวดเลยคาถาบทไหนเอ้า
ตอนนี้690 แล้วนะคะ
มาบทมือ เร็วเร็วไกลแล้วไกลแล้ว ตอนนี้22รอบครึ่ง17รอบครึ่งเวลาที่เหลือ
เหลือเวลาอีกประมาณ 17รอบครึ่งนะคะ
หมาบวง 15ชิว
ทำคะแนนอยู่ที่
995นะชิว
690
เซวีผ่าน1,130เข้ารอบเลยผมบอกแค่นี้ไม่ต้องลุ้นเลยไม่ต้องลุ้นเลย
ไม่เยอะนะ
แต่เปียกไปเท่าไหร่เรื่องของเขาเราเข้าแน่ๆ
ใช่ค่ะถ้า
ผ่าน 1,130 โอ้โหนนนึ่งอยู่ตั้งแต่วันแรกแล้วเซวีเตะตั้งแต่วันที่19 แล้ว
ลมแรงๆเวลา ลูก มันขึ้นไปลมมันก็ มันเปลี่ยนทิศแล้วค่ะ
ข้างเวียง
แถมบวงหนีอีก
หมาเปล่า10คะแนนเยี่ยมเยี่ยม
คุณน็อตสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วทันไม่ทันไม่รู้นะ
ขอบคุณค่ะแชร์ให้แล้ว
700 แล้ว ข้างบวงครั้งที่สอง
ค่ะ
ฝาไว้ฝาไว้
ประธานฟาร์มใจดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลุยเลยครับน้องรักช่วยกันฝาลูกเดียว
ช่วยกันแชร์แล้วนะคะขอบคุณค่ะ
แหวบ ตั้ง เอาละตั้ง
คุณชาลีปานทองนะคะ
แต่แบบไปฟ้า ข้างวงมอนชิว
โอ้โห
ข้างวง ช่วยกันช่วยกัน
วันนี้วงดนตรีนะคะข้างๆสนามตะกร้อเป็น
สบายสบายผู้ชม16 รอบเสร็จ
อะไรนะนกน้อยอุไรพรค่ะ
ไล่ ชาลอยลอยวิชาโดนบ่วงวิชาเตะโดนบ่วงไว้
กำลังลองเครื่องเสียงกัน
ดีครับผู้ชม ข้างห่วงปล่อยไว้715 715 ตีไฟฟ้า
ยัง ภาพเสียงยังชัดอยู่ไหมคะ
หมอชิว
แต่เขาน่าจะลองเครื่องเสียง
10 คะแนนครับเบอร์
พักหนึ่งอะค่ะ
10ยาวละทีนี้ยาวละ
แชร์แล้วขอบคุณค่ะ
725
โอ้
ไว้200ฝาแต้ม
เขาบอกว่าใครสงสารแอดมินช่วยกันแชร์
200ฝาแต้ม เอาละตั้ง
แอดมินไม่มีเสียง
โอ้เวลาบานเลยนะปอ
แอดมินไม่มีเสียง
เหลือประมาณ16รอบสุดท้าย16รอบ แบ่งเตะเลยเตะนี้
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเวทขอไข่พื้นบ้านค่ะ
16 รอบ 8นาที
สวัสดีนะคะคุณนิวัฒน์นะคะ
200 ข้างเปล่าแสง1,100สบายเลย10ตั้ง หมาบวงมือ
คุณณัฐวุฒิค่ะ
ฝาได้ไว้ฝาไว้หมาบวงมืออย่าทอดอย่าทอดข้างเปล่านะเจี๊ยบขอ8ลูกก่อนปอ
ตอนนี้ 725 มาดีมากเลย
ของหลังโซนี่
มาดีมากเลย
20ครั้งที่สอง
745
ใส่แต้ม
แชร์ยังเพื่อน
แต่วีข้างโค้งนะแปรไหลข้างโค้ง แหวกข้างเปล่าลูกนี้
โอเคค่ะยังชัดนะคะ
10 คะแนนใช่ไหมฟาร์มดูด้วยนะบังไอ้บิ๊ก
แอดมินกลัวว่าเสียงไม่ชัดพอดี
เบอร์ 4บังพอดี เอาเราตั้ง
ทางด้านดนตรีเขากำลังลองเครื่องเสียงกันอยู่ค่ะ
อันนี้ข้างเปล่า หวดไป10 7 5 5 สบายสบายผู้ชมหมาบวง15 รอบสุดท้าย
ใช่ค่ะเบอร์ 10หมอชิวค่ะ เบอร์ 10หมอชิว การท่าเรือ
15 รอบโอ้เหลือเยอะมากผู้ชมไม่ต้องตกใจ หมาเปล่า10ข้างห่วงโอ้ใครไม่ดูต่อจากชุดนี้น่าเสียดายผู้ชม
ถ้ามีอะไรต้องให้แอดมินปรับปรุงแก้ไขบอกได้เลยนะคะ
หลังบ่วงเพียบผู้ชมเดี๋ยวดูนะหลังบงหลังบ่วงออกอาละวาดแน่
ให้ปรับปรุงแก้ไขในด้านไหนหรืออะไร
ข้างห่วง
บอกในแอดมินได้เลยค่ะ
15เอาละฟ้าไว้ ฟ้าใบไปก่อนเร็ว7 7 7 5 5แล้วตอนนี้ลมอย่าเพิ่งมาครับ ลมอย่าเพิ่งมา โอ้โหเสวีแย่เหมือนกันนะโดนแบบนี้เข้าไปอะหมาบวก15ลูกตีนอย่างเดียวอย่าเคาะผู้ชายอย่าเคาะนี่มันต้องแบบหมอทิวดิ
ภาพเสียงยังชัดเจนขอบคุณค่ะ
ข้างบวก15คะแนน770ครั้งที่2ข้างห่วงมา ได้ไปชี้ใบเดียว โอ้โหลงทุนแล้วโค้ง20 3ใบ
พอ ค่อยเล่นไหลมันไม่โต้ลม
800 3ลูก ช้าไหม อึ๊บเร็วเร็ว
โอ้โหบ่วง
เอาละ เอาละช้าไหม หมาบวงพี่อ้วนมันพลิกกลับมาเป็นเลข6แล้วพี่อ้วน
ลมแรงมาก
โอเคครับตกใจหมดเลยเสวี แต่803ลูกหันมาเป็น670 เตะกันน้ำบานละ
เฮ้ยมัน เลข 9เปล่า
เฮ้ยพี่อ้วนดูดีๆนะเมื่อกี้เลข9ป่ะไม่ใช่นะ ถ้าเลข9เอาไป200ไหวไหมพี่อ้วน
ได้ไหม
ขอ300แล้วกัน
จัดไป
เอาละเอาละ
สวัสดีคุณสิริพงษ์ค่ะ
เอาไว้มาดามปูเข้าไปเนี่ย
คุณชาวโลก
โอ้โห
แชร์แล้วครับขอบพระคุณมากเลยค่ะ
พันแต้มกับ995 2ทีมมันติดกันอยู่3กับ4 เสวี
อับดุลสวัสดีนะคะใครที่แชร์แล้วขอบพระคุณมากเลยค่ะ
3 กับ 4 แต่เอาชัวร์นะไม่ต้องลุ้นนะเปียกไม่ต้องลุ้นสุวัสดิ์
770
1,130เข้าเลยพี่เจี๊ยบ1,135เข้าเลยวันที่26มาได้เลยเสวีหมาบวง เวลา26 นาทีครึ่ง เหลืออีกประมาณ13 นาทีครึ่ง สบายสบายผู้ชมไล่ เอาละตั้ง
พี่ชาลูกตีนเตะลงเหลืออะไรอ่ะ
770 หมาบวงฝาไว้ฝาไว้ชี้10คะแนนครับเบอร์10
พี่ช้า
700หมาเปล่าเบอร์ 10 780 โดยลงไฟฟ้าฝาใบเดียวฟ้า
ตีน ไหลมันเล่นไม่ได้ลมแรง
พอระวังนะภูมินะ ช้าไหม ข้ามกันไป ศอกคุณท็อปศอก3ลูกผมขอแล้วกัน ศอก 3 ลูก
สวัสดีนะคะคุณมดรงเกตนะคะ
เนี่ยเบอร์8เนี่ย ลูกศอกลูกศอกช่วยได้ผืนอย่างนี้นะผมบอกเลย หมาบวก 15แต่เสวี
อ๋ออยากฟัง โคตกภาคโค้งหลังมาแล้วจ้าเหรอคะ
หมาบวง 15มาแล้วนะเก๊กฮวยหวานหวานเย็นเย็นผู้ชมนะถุงละ15
มันไม่มีโค้งหลังมาดิคะ
บาท ถุงละ15 บาทเยี่ยม
สวัสดีคุณเฉลิมค่ะ
ลองลิ้มชิมรสกันครับ
ตอนนี้ 780
น้ำเก๊กฮวยอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์มาแล้ว ตอนนี้มาแล้ว10ตั้ง
บอกดิ
หมาบวงเมื่อ 2 ใบ 800
มันต้องเล่นลูกเท้า
ฝาหน่อยเว้ย เล่นหน่อยฝาเล่นหน่อยหายใจทำเหงือกแล้วฝากู ช้าไหมหมาบวงลอยไว้ลูกเดียว800ไกลแล้ว
ลูกหัวไหล่
ไกลแล้วครับ
มันไม่ตัดลม
หมาบวงมือ แต่หมอเชียว หมาบวงค่อยๆเอาละ10ตั้ง แปรกันไป 2 7 9 5
โอ้ บอกฟ้าเล่นให้เต็มที่ระแวงอะไรแถวนี้
โอ้โห ช้าๆไม่ต้องระแวงไว้ฟ้าไว้เดี๋ยวกูดูไว้ให้ ดูสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วย้ายจากอุบลรัตน์มาแล้วขิงนี่แหละวะ วันนี้นะสบายสบายช้าๆวันนี้มารถอะไรกันเนี่ย รถตู้เบามาดัน มารถตู้เลยนะ วันนี้แม่คนขับก็ขับดีซะด้วย
FC เขาบอก FC เขาบอกว่าอยากฟังโกหกไม่ทันมาแล้วจ้า
20 ขยับมา12 นาทีสุดท้าย800เท่าไหร่15ลูกอะไรเต็มไหมบิ๊ก แปดบิ๊กก๊อฟเต็มพอเต็ม12 รอบสุดท้าย เหลือ ตอนนี้นะไล่995ไม่ผ่านตกรอบผมบอกเลย มาแล้วช่วยกัน12 รอบน้องชิว15 คะแนนเต็มไหมเต็มครั้งสุดท้าย เล่นท่าอื่นต่อไป ขอ1,130ไม่ต้องลุ้นเลยเสวีหมาบวก15เอาละข้างเปล่าโอ้โหมาตอนนี้ผู้ชม
โอ้โหลม
กี่จะไม่ตุน38แล้วเสวีเดือดร้อนนะเยี่ยมพิชาแปลเข้าก็ได้ แบบนี้แปลไปก่อน ไหล
ป้า
ลอยไว้ลอยไว้
พี่ชาลูกเท้าเหลือ
เอาละตั้งโอ้ยเบอร์4เดือบานเลยนะลูกเท้านะโค้งเขาดิเป็นประโยชน์นะพิชาลูกละ20ไม่มีไฟ แปลกันไป ไหลเลยมีหมดมา เอาละตั้ง หมาบวงเฮ้ย หมาบวงป๊อกก๊อก ไหลเซวี่โด่งไว้
น้ำเรา
ไหลนะไหลนะ11 รอบสุดท้าย
สวัสดีคุณอนนท์ศักดิ์ค่ะตอนนี้ 830
11 รอบ มา
โอ้โหยาก
830ขอลมจุดหน่อยเถอะครับขอตั้ง10 นาทีจะเอา
มันไม่มีไฟ
หมาบวกไปเจ็ด15 แต้ม845มาแล้วจ้า บางแก้วประภากรเลยหมาบวง
จะไป แข่งเวท
ไอ้โดนบวงไม่ใช่
800 900หรอ
ไอ้โดนบวงอย่างเดียว
ไม่ได้
ค่อยๆไปกับพี่เจี๊ยบนะ845ขอ3
ไม่ได้อ่ะ
ลูก
ถ้างั้นต้องบอก
หมาบวงมือ
ทีแรก
ช้าไว้
แต่ว่า
ไม่หยุดไม่หยุด
อันนั้น 13 ทีม
หมาบวง ค่อยๆข้างเปล่า
9ทีม
ข้างบวงมือ80ข้างห่วงเต็มกันสุดท้าย
สุดยอดจ้า
860 ไกลและร้อยฝัดแต้มร้อยฝัดแต้ม
860 โอ้ยพอจะเตะ
ช้าไปแต่เยี่ยมพิชาเยี่ยมเนี่ยแพ้นี่ก็สุดพี่เจี๊ยบมันมีประโยชน์ผมบอกให้
ห่วงมันหนี สวัสดีค่ะคุณอนันต์นะคะ
870มา
ใครแปล
ไล่ แปรเปิดได้หมดหมาเปล่าแปรไข่เต็มมันใหญ่มิด
บอกไปเลย
แต่ฝาสุดคะแนนครับเบอร์2
สวัสดีคุณจรินนะคะ
ก๊อฟเจี๊ยบชิวใช่ไหมเต็มแปรนะ3 คน ก๊อฟ3 ลูก หมาบวงเสวี1 ลูก วิชา1 ลูกผมบอกเลยว่าลูกแปรนะ นี่แหละเอาเหลือถุงเดียวครับถุงสุดท้ายเอาไหมครับถุงสุดท้ายครับเอาไหมครับเอาไม่เอา เอาไม่เอาไม่เอากลับแล้วครับเก๊กหวยไม่เอาแล้ว แพ้กันไปพิชาให้หลงวิ่งแล้วก็เจี๊ยบ
880 ไหล
ข้างเปล่าเสวีโค้งลูกเดียว หมาบวกมือ
อ้าว
แบบนี้ได้เสียได้เสีย
ทำไมฟ้าขาวอ่อนๆ
ร้อยเดียวร้อยเดียวแต้มเท่า
สวัสดีคุณสุพรค่ะ
105 แต้มผ่าน เอาละช้าไว้ โอ้โห หมาบวกมือ
เตะไปไหนฟ้า
9 นาทีสุดท้าย9 รอบ ได้กันสวี9 นาที สบายสบายอย่าตกใจอย่าตกใจ เชียวหลงนิ่งลงเชียว โอ้ชุดนี้ไม้วุฒจบเลยเสวีไม้ชุดจบเลยแต่ถ้าลงไม้ชุดก็จบเลยเหมือนกัน895ชาลมนิ่งเอาก่อนโอ้โหเบอร์4นี่นะ
ลูกตี
เสวีลูกเดียว หมาบวงปอกก๊อฟ โอ้โหมีโอกาสครับสอบตอนนี้ล่ะไปทบขอแล้วกันจะให้กราบก็กราบจะให้ไหว้ก็ไหว้ละนะเสวีนะ
โอ้โหนิดเดียว
โอ้โห เฮ้ย ได้นะปอ เอาละ หมาเปล่าโอ้โหอย่ามานะลมไม้ชุดนี่เดือดร้อนเลย ไป สองตั้ง ไปกับไปหมอเชียว หมาบวง10ตั้ง หมาบวงมือ15เอาละเคาะ หมาบวงมือ แต่ไปปอแต่ไปเบอร์เสวี10คะแนนเต็ม สวีข้างโค้ง
สวัสดีค่ะคุณวิวัฒน์นะคะ
เรามันลูกหนัก พี่ท็อปขอสอกสองลูกนะพี่ท็อปผมขอ หมาบวงเหลือเบอร์อะไร จ๋าไป
พี่ชา
หมาบวงเบอร์15
พาดพวงอะไรเนี่ย
ข้ามกันไปอีก900แล้ว เร็วไล่ นี่เลยครับ ขยับสิงห์บุรีมาไล่ฟื้นไปทดสอบเสวีโค้ง ไปเลยครับเรือ20เวลาดีด้วยแต้มดีด้วยผู้ชมเกือบ8 รอบ เกือบ8 รอบ
มะนาวเลย
7 นาที 15 วิ7 นาที 15 วิ เอาเว้ยคืนแบบนี้วันนาวเมื่อคืนเราถือโอ้ เนี่ยศอกเนี่ยพี่เจี๊ยบมัน ต้องเล่น มันทดแทนไฟได้สบายเลยศอกเนี่ย
ลมหยุดหยุดพี่มะนาวลมหยุด
แรงๆหนักแข้งเอ้า20 920หมาบวงเข้าหรือไม่เข้าผู้ชมเอ้า หมาบวงมือแม่งเอ้ยฟ้ามันจะชนไปถึงไหนวะ เอ้า ไหล โอ้โหเฮ้ยฟ้าลูกหนึ่งเดี๋ยวพิชาไหม เอ้ยพิชายังอยู่นะ10กับเบอร์4เต้น มาไอ้ฟ้ามึงออกมาก่อนมึงแมลงไม่มีนะปากเปิดเขียวมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
นี่ โธ่มึงน่าจะออกตั้งนานแล้วมาดามปูสั่งตั้งนานละ
สวัสดีค่ะคุณประวิทย์ทองเทศ พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
ได้แต้ม
สวัสดีนะคะผู้ชม
950 15 แต้มมาเลยเว้ย
สวัสดีค่ะผู้ชมทั้ง250ท่านนะคะ
คุณเจี๊ยบ 135เข้ารอบเลยไม่ต้องลุ้น
สวัสดีผู้ชม 250 ท่านด้วยค่ะ
ไม่ต้องลุ้น ผู้ชายเตะโดนบวงเตะโดนบวงเอ้ยเขียวข้างเปล่า พิชาตีไหล6 965 ชาไว้หมาบวงมือ6 นาทีสุดท้ายโอ้โหเวลาเหลือ1,100สบายมาก6 รอบ สุดท้าย ลายชาพิชาหนีบไว้ ตบมือ15 แต้มเต้น
ไปเทรนด้วยนะไปเทรนด้วย
เอาละ ตอนนี้ไล่130 ปอกปั๊บ
ต้องบอกคนอื่น
ไม่ผ่านผมไม่รู้นะ
ถ้าเจ็บต้องบอก
โอ้ถ้าไม่ผ่านนี่ตะเปียกกับสุวัสด์แซงนี่ตกรอบเลยครับผมบอกไว้ก่อนหมาบวง15โอ้โหไม่ต้องลุ้นเยอะผู้ชม
นี่
ไม่ต้องลุ้นเยอะ แต่กลับไป เอาละหมาบวง15 ช้าไว้
ตอนนี้ 980
ข้างเปล่าโอ้ยไว้ชิวเลย ร้อยฝัดแต้มเหมือนกันสวีโค้งสวีโค้ง ไปค่อยๆหมาบวง
อันนี้นี่
980มาแล้ว980ข้างห่วงยังไงไว้ปอเว้ย เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่บรรเจิดหลายนามเพชร
980 ยังไม่แซงใครเลย
อันดับ 5อยู่อันดับ5
ลมอย่าเพิ่งมา ลมอย่าเพิ่งมา อยู่อันดับที่เท่าไหร่หมาบวง15เอาละ
แต้มเท่าอันดับ
5 นาทีสุดท้าย
แต้มเท่าอันดับ4
แต้มเท่าอันดับ4สิงห์บุรีมาลัยฟูด เอาละตั้ง หมาบวกมือลูกเดียวแซงสิงโค เอาละพิชา1,100อย่าไปมองแค่พันแต้ม
แซงสองทีมเลย
โอ้โหลูกเดียวแซงสองทีมเลยผู้ชมลูกเดียว เอาละเชียวได้นะเชียว4 นาทีสดสดเฮ้ยเนี่ยมะนาวสวยๆโดดได้เลยนะปอ ถ้าสวยๆนะ
ต้องเอาปอต้องเอาปอเข้า
เอาละ ฝากไว้
ปอโดดปอ
1,135เข้ารอบเลย1,135หลุนหน่อย ขาไว้ แต่กลับไป หมาบวง15 แต่ตั้ง หมาบวงให้โดนบวงอย่างเดียวพอศอกสองลูกไกลแล้ว4 นาทีกัน10 วิ สบาย ทบเตะให้โดนบวงศอกเฮ้ยเฮ้ย ชาสามโค้งสบายสามโค้งเข้าแน่ แหวก ข้างเปล่า เร็วยังทันอยู่4 นาทีสุดท้ายเต็มเต็ม4 รอบ โอ้โหเฮ้ย ลงมาผู้ชมนะเอายังไม่แซงนะครับบอกไว้ก่อน หมาบ่วง15น่ากลัวน่าคิดผู้ชมเร็ว ได้นะพอนะ เอาละตั้งไว้ หมาบ่วง15ลูกเดียวแซง2 ทีมนะผู้ชมบอกให้ เอาละช้าไว้ มะนาวตัด30โอ้โหต้องเล่นนะผู้ชมต้องวัดแล้วตอนนี้ เราแซงหมดไหลทีมด้วยไหลสวีแดงไว้ หมาบวงลอยไว้ เอาละตั้ง แต่กันไป โค้งวงแล้วเว้ย
เอาปอไปโดดมะนาวดีกว่า
ไก่เข้าไปเรื่อยๆ โค้งแซงกันแซงแน่
ปลาด
โค้งโอ้ย
ปลาด ปลาด
ยุ่งนะบอกไว้ก่อนยุ่งนะ995มะนาว
เขาบอกเสียง
ได้ไหม
ดังได้
3 นาทีสุดท้าย3 รอบมะนาวตัดเนี่ยสวยๆเนี่ย ลอยๆไว้
ลมนิ่งแล้วเนี่ยโดดเลย
เอาละตั้ง มะนาวตัด ต้องเล่นผู้ชมลูกละ30 แต้ม
ต้องมะนาวอย่างเดียว
ฟ้าจ้องนานๆฟ้าไม่ต้องรีบ
เชล
แต่
เอาปอเขาไปโดดมะนาวดิ
เร็วเร็ว เอาปอโดดมะนาวไหมหรือว่าจะให้พิชาโค้งหลัง30เอาละเร็ว995มะนาวตัดลูกแรกต้องมานะลูกแรกต้องมาผู้ชม ตอนนี้ผ่านไปประมาณ
ลมนิ่งแล้วด้วยเนี่ย
37 นาที37 นาทีเศษเกือบ38ช้าไว้ มะนาวตัด30โอ้หน้าเข้าเว้ยเฮ้ยเอ้า แหว ได้ โอ้ยยังไม่แซงนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยพันแต้มหลุมเลยทีนี้สิ่งคุกสอง ลูกเดียวอะไรก็ได้แซงไปก่อน แซงไปก่อน ลูกเดียว มะนาวตัด ช้าไว้995โอ้หน้าได้ผู้ชม มะนาว
โอ้ย
อุ้ย มีโอกาสด้วยเฮ้ย เอาละตั้งมาโค้ง โอ้ไม่น่าเชื่อเว้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเอา5 นาทีจะไม่เข้าเลยนะครับฮะ
แปรเปล่าลูกพี่เจี๊ยบ
นาที40 วิ
แปรเปล่าลูกหนึ่งก่อน
เอาละตั้ง
อะไรก็ได้
มะนาวตัดบอเบอร์30แซงไว้ผู้ชม
แซงสองทีมไง
ได้พอ มาแล้วพอได้2 ลูก มะนาวตัดโอ้ย30เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกเอาอีก
วงเว้ยวงนะ
เชียร์ทุกทีมค่ะ
เอาละพอเอา ปึ๊บเฮ้ย
สั่นหันพอดีเลย
โอ้โห หันสั่นพอดี เอาละช้าไหมโค้งสองไปไป1,055เลยเว้ย โค้ง หลัง
อันดับ 3
ได้ อยู่เท่าไหร่
อันดับ3
อันดับ3 ขยับ
แต่ถ้า 1,100ผ่าน1,100เข้าเลย
เอาละวะ
1,100เท่ากัน
มะนาวตัด ไล่รอบ1 นาทีสุดท้ายรอบเดียว1 นาทีสุดท้าย ลูกหนึ่ง มะนาวโอ้โหมะนาว3ลูกแซงหมดเลยมั้งเนี่ย
โอ้ยกลางเกมลมมันแรง
มะนาว
มันเพิ่งมาหยุด
เอาละป้อ
ลมเพิ่งมาหยุด
มะนาวตัด30ชาไฟฟ้า เฮ้ย30โอ้เข้าได้เสียไฟฟ้า จับ50 วิ มะนาว
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยเร็วเร็วไกลแล้วไกลแล้ว
น้อยนะน้อยนะเกิน 2,000เข้าน้อยมากเลยนะ
ไกลกันไปเรื่อยๆ ขยับ มะนาวตัด30นอนปอลุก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 เอาแล้ววะวันนี้ปอล้มตะกร้อวันนี้ มะนาวลูกเดียว ข้ามรับไป20 วิสุดท้ายมะนาวลูกน่าจะมีผู้ชมแหว ปัง
เขาเตะกันไม่ถึง
ได้ไฟฟ้าลูกหนึ่ง
แต่ฟ้าเตะเกินห่วงหมดเลยอะ
เพื่อ 30แต่
ตั้งแต่โดดแล้ว
มะนาว ไกลละไกลละ ขยับไปเรื่อย15 วิสุดท้าย1,055มะนาว
โอ้โหสวยว่ะ
ไกลละไว้ไกลละไว้ จับได้1,055แต้ม มะนาวตัด
โอ้ย
เยี่ยม
สวย
ไกลละไกลละ
โอ้เกือบ 300คน
ได้ไหม 1055ดักหน้าเท้า
สวัสดีค่ะผู้ชมทั้ง 280 ท่านนะคะ โอ้
หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ
ย
หมุนกันหน้าดูผู้ชมลมแรงๆนะสรุปผลการแข่งขันนะครับทีมบางแก้ว10 ประภากโลประเภทขอไข่ทำคะแนนมาอยู่อันดับที่3 1,055 แต้มปันนี้เป็นกำลังใจสักครั้งครับ
หนูยังไม่เห็นตัวโค้ชเลย
เดี๋ยวรับค่าพาหนะด้านนี้แล้วก็